Random นะคะ คุณจะสมหวังกับคนในใจของคุณหรือไม่นะคะ เขาคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะรักครอบครัวก็ได้นะคะ เขาต้องการความมั่นคงมากๆ ตอนนี้เขาอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน การหาเงินของเขา เพราะว่าเขาคิดว่าก่อนที่จะมีความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ การเงินต้องดี อะไรต้องดี เพราะว่าในอนาคตเขาก็คิด เขาก็อยากมีความรักนั่นแหละ แต่ถ้าตัวเองยังไม่พร้อมเนี่ย มีความรักเนี่ย เดี๋ยวก็สะดุด มันก็ไปได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง หรือตัวเขาอะเป็นคนที่อยู่ในฐานะที่ดี แต่เขาก็ไม่ได้ว่าจะ อยู่นิ่งเฉย เพราะว่าเขาอยากที่จะ สร้างอนาคตด้วยตัวของเขาเอง ส่วนไอ้เรื่องที่มีอยู่แล้วนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คืออยากสร้างตัวตนด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เพื่อเป็นการที่ ให้ความภาคภูมิใจกับตัวเองก็ได้นะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ พูดจาตรงๆ พูดไม่หวาน แต่อะไรที่พูดออกมาแล้วนั่นก็คือตามนั้นไม่เปลี่ยนแปลง มีความจริงใจ พอสมควร ทุกอย่างจะผ่านกระบวนการความคิดของเขา เขาจะไม่ใช้ในด้านความรู้สึกสักเท่าไหร่ เพราะเขาคิดว่า เหตุและผลเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะไม่ค่อยชอบพูดคำหวานพร่ำเพรื่อ หรือถ้าพูดแล้วครั้งเดียวจบก็คือตามนั้น หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ปากเสียก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ หรืออันนี้ถ้าพลังงานคุณตรงก็ไม่จำเป็นจะต้องไปฟิกเรื่องธาตุนะ แต่บางครั้งตัวเขาก็เบื่อนะ เบื่อกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเขา เขาอาจจะมีภาระเยอะ หรือเขาเป็นคนที่ว่าถ้าเขาไม่ชอบใครเนี่ย ใครอย่าได้เอาอะไรมาหยิบยื่นให้เขาเลย อารมณ์เขาจะขึ้นขึ้นลงลง เขาชอบคนยากก็ได้ ส่วนตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีความสวยพร้อม แต่คุณก็ยังต้องการคนที่มาอยู่เคียงข้างคุณ เพราะอย่างน้อยๆน่ะ เวลาคุณเครียดงานหรืออะไรมามีปัญหา คุณก็ยังจะมีที่ปรึกษา คุณต้องการแบบนั้น ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่ะ มันไม่ชัดเจน แล้วต่างคนก็ต่างโหยหาหรือว่าคิดถึงกันในทุกกลางคืนนะคะ แล้วตกลงคุณจะสมหวังกับเขาไหม Wheel of Fortune มาบอกว่าโชคชะตากำลังจะนำพาเขาคนนี้กับคุณนะคะ ให้มาเป็นสีไม้ มาเป็นเนื้อคู่ มาอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขาเป็นลักษณะที่เป็น Twin Flame Soulmate นะคะ ผูกพันกันมา แล้วก็มาพบมาเจอกันอีกนะคะ คุณกับเขาอาจอยู่ห่างที่ห่างถิ่นกันนะคะ แต่ห่างที่ห่างถิ่นกันยังไงซะ ก็จะได้สมหวังนะคะ